Behind the Scene นะครับสำหรับการบริการของ Tiresbid เรานะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยขายออนไลน์อ่ะเดี๋ยวนี้มันแบบง่ายเนาะเหมือนจับเสือมือเปล่า แต่ไม่ใช่นะครับ Tiresbid อยากจะบอกว่า Tiresbid ของเราเนี่ยเราทำงานกันหนักมากนะครับ กว่าที่จะให้บริการลูกค้าได้แบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยเราต้องมาดูก่อนเลยนะครับ สต็อกยางของเรานะครับ นี่ รถก็เพิ่งมาส่งนะ เต็มคันรถอย่างนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่ายางรถยนต์เนี่ยถ้ามีช่วงไหนที่เป็นโปรโมชั่นเนี่ยทาง Tiresbid เนี่ยเก็บสต็อกให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็เอาไปจัดโปรโมชั่นนะครับในหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ราคายางที่แบบพิเศษสุดๆในตลาดเนี่ยโกดังจากเมื่อก่อนนะแรกๆนะสต็อกแบบ สองถึงสามร้อย เส้นก็เพียงพอนะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเต็มโกดังแล้วนะครับ ประมาณ สองพัน กว่าเส้นได้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ อยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าเราเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นเว็บไซต์ แต่ว่าเรายังมีแอดมินอ่ะคอยตอบคำถามทุกคำถามกับเพื่อนๆนะครับ ช่วงเวลาทำงานของเราเนี่ยเราก็ทำงานตั้งแต่ แปดโมงยัน ห้าโมงนะครับ แต่จริงๆอ่ะเราทำงานกันถึง สองถึงสาม ทุ่มแหละนะครับในการตอบแชทลูกค้านะครับ และที่สำคัญนะครับ เราทำงานทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วันตลอดทั้งปีนะครับ แอดมินทุกๆคนเนี่ยก็จะมีความรู้เรื่องยางรถยนต์นะครับ เพราะว่าคิม train มาเองกับมือนะครับ ว่าเฮ้ยยางเป็นยังไงยางไซส์ไหนต้องยังไงปรับแต่งยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือทางแอดมินจะสามารถตอบทุกๆท่านได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนของหลังบ้านนะครับ ทีมงานของกราฟิก ทีมงานของเรื่องหน้าเว็บไซต์เนี่ยจริงๆเรามีทีมงานต่างหากของเราอีกนะครับ เกือบ สิบ คนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องหน้าเว็บไซต์การพัฒนาช่องทางการตลาดของเราเนี่ยให้ทุกคนได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับยางรถยนต์ที่ถูกต้องแล้วก็สื่อต่างๆเนี่ยเราก็จัดเต็มนะครับผมหลังจากลูกค้าที่เข้าหน้าเว็บเสร็จปุ๊บติดต่อผ่านแอดมินสั่งซื้อยางเลือกยางในราคาพิเศษ เราก็มีจุดบริการผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยไปดิวจุดบริการนะทั่วประเทศเลยนะครับไปกันเองกับมือนะครับตอนนี้ก็มีประมาณเกือบร้อยจุดแล้วนะครับจุดบริการทั่วประเทศ เพื่อนๆสามารถใช้บริการ Tiresbid ได้สะดวกยิ่งขึ้นอ่ะพูดง่ายๆคนซื้อยางออนไลน์อย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่มีที่ติดตั้ง แต่ว่า Tiresbid ของเราเนี่ยมีติดตั้งพร้อมนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จปุ๊บเราก็มีเรื่องของการรับประกันรับประกันเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะยางทุกเส้นผมซื้อจากบริษัทโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งเคลมเนี่ยไม่ใช่เคลมลอยๆนะเราเคลมกับบริษัทโดยตรง พอเห็น behind the scene แล้วเนี่ยเราใส่ใจรายละเอียดแล้วก็มีขั้นตอนค่อนข้างแบบจริงๆเยอะกว่านี้อีกเยอะนะครับ แล้วก็ตั้งใจทำมากๆนะครับ ถ้ากำลังจะหาซื้อยางนะครับ เข้ามาที่แพลตฟอร์ม Tiresbid ของเราได้นะครับ เรามีจำหน่ายยางแบรนด์แบบเยอะมากๆนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ